ซันวันนี้คุณใช่ไหมครับเนี่ยในการปวดหลังปวดหลังร้าวลงขาปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วคุณไปดูเส้นครับและคุณรักษายังไงครับอ่าคุณรักษารักษาแบบกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วแล้วคุณบอกกายภาพขยันทำกายภาพหนึ่งเดือนสองเดือนบางคนให้หมอซันทำมาเป็นปีสองปีบางคนล่าสุดหมอซันเจอทำเป็นสิบปีหรือเคสล่าสุดที่หมอซันเจอครับไปฉีดสเตียรอยด์สามรอบผ่าตัดสองรอบแล้วไม่ดีขึ้น คำถามฮะไม่ใช่ว่าการรักษาไม่ดีฮะแต่สิ่งที่คุณกำลังทำอะไรครับคุณกำลังรักษาไปเรื่อยๆหรือเปล่า นึกภาพปะคุณไม่เคยกลับมาตรวจทานกลับมา recheck ว่าทำไมมันถึงไม่ดีขึ้นเพราะอะไรถึงไม่ดีขึ้นอย่างคุณบางคนให้หมอซันกินยาตลอดกินยาโดสเดิมเลยแต่ปวดขนาดนี้แล้วบอกว่ายาไม่ช่วยถามว่ามันจะหายไหมไม่มีทางหายนึกภาพปะหมอซันก็ต้องมีการปรับยาตลอดอย่างคนที่มาฝังเข็มขั้นสูงกับหมอซันครั้งแรกเอ้ยดีขึ้นหมอซันต้องการดีขึ้นมากกว่านี้มันก็ต้องใช้การฝังเข็มขั้นสูงฝังเข็มทั่วไปอาจจะไม่ตอบโจทย์ นึกภาพไหมครับทุกคนนึกภาพว่าหรือบางคนไม่ต้องการกลับไปซ้ำหมอก็ต้องให้ทานดรซัน four in one เพื่อเป็นการช่วยป้องกันการ